สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Happy Very Nuch วันนี้นุชจะพาเพื่อนๆ ไปดูดอกไม้สวยๆอีกที่หนึ่ง ที่นุชเห็นนะคะ แต่ว่า เป็นของเพื่อนบ้าน ที่อยู่ในหมู่บ้านซัมเมอร์นี่แหละค่ะ แล้วก็บ้านนี้ ที่นุชจะพาไปดูดอกไม้นี่ก็ อยู่ไกลจากบ้านนุชเดินออกมาได้สัก ประมาณ ห้านาที ก็เห็นจะได้นะคะ ไม่ไกลมากถ้าเดินเร็วๆช่วงนี้นะคะ จะเป็นช่วง ที่ปลายปลายเดือนเมษา เดี๋ยวนุชให้ดูโดยรอบนะคะจะเห็นว่า ยังไม่ค่อยมีคนเข้ามาอยู่ที่ บ้านซัมเมอร์สักเท่าไหร่เนื่องจากว่า อากาศช่วงนี้ยังหนาวมากๆคิดดูนะคะ ปลายเดือนเมษายน แต่ว่าหนาวมากๆ นี่ก็เป็นทางที่นุชเดินมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ จะ ให้ดู วิวทิวทัศน์ช้าๆ เราเดินต่อกันเลยนะคะ ที่นุชพาเดินมานี่เป็นเวลา ประมาณบ่ายสามโมงแล้วนะคะแต่ว่าวันนี้ ไม่มีแดดเลยค่ะ คือแบบว่า อึมครึม เหมือนคล้ายๆกับ ฝนจะตกอะไรแบบนี้ มาเล่าต่อนะคะเมื่อเช้านุชจะไป ซื้อของ แล้วพอดีนั่งรถผ่าน เพื่อนบ้านคนนี้เห็นเขามีดอกไม้สวยๆ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าอยู่ตรงไหน เห็นไหมคะมองไกลๆไปตรงนู้น จะเห็นว่า มีดอกไม้สวยๆที่ขึ้นมาอยู่แล้ว แบบว่าสะดุดตามากๆอุ้ยมีดอกสีเหลืองด้วยแวะดูนิดนึงไหม ก่อนที่จะไปดูอันนู้นนะคะ อืมดอกสีเหลืองของเขาอันนี้ สวยมากๆเลย แต่เป็นคนละชนิดกับที่นุชให้ดูไป เมื่อคลิปที่แล้วนะคะเห็นไหมอ๋อนี่ไงมีอยู่ดอกหนึ่ง ที่เป็นเหมือนกันคือดอกนี้ นี่คือที่นุชลงคลิปไปแล้วนะคะ ส่วนอันนี้นุชยัง เพิ่งจะเห็นเหมือนกันนี่แหละค่ะ แบบนี้ก็สวยดีนะ อ่ะเราไปดูดอกที่ นุชต้องการจะพามาดู วันนี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ เป็นไงคะ โหย สวยมากๆเลย สีบานเย็นบานเย็น ที่จริงดอกไม้ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ นุชเห็นตั้งแต่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วแล้วค่ะ แต่ว่า ไม่มีโอกาสได้มาถ่ายคลิปให้ดูนะคะ พอกลับมาอาทิตย์นี้ นุชก็เลยจะไม่พลาด เพราะว่าก่อนที่ ดอกไม้จะ ร่วงโรยไปซะก่อน นุชต้องรีบมา บันทึกบันทึกภาพเก็บเอาไว้ สวยจริงๆเลย เห็นไหมคะเนี่ย อ่ะดูวนอีกรอบหนึ่งนะ ดอกไม้สวยๆ ดูช้านิดหนึ่งก็ไม่เป็นไร อือหือ สำหรับคนที่ชอบดอกไม้ก็ จะเข้าใจนะคะ คอเดียวกัน คือ ดูแล้วดูอีก ดูเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อ เดี๋ยวนุชให้ดูทีเดียวพร้อมๆกัน หลายๆดอกเลย นู่น ดูแบบนี้ก็สวยดีนะคะ ยาวไปนู่นเลย เดี๋ยวท้ายคลิปนุชจะ มีภาพนิ่งสวยๆไว้ให้ดูอีกนะคะ แล้วเขาก็มีตุ๊กตา ประดับสวน นี่ก็น่ารักนะ ปกติแล้วเขาจะมี กระถางมาใส่ไว้ให้สาวน้อยคนนี้เป็นคนเข็นนะคะ แต่ที่จริงอากาศขมุกขมัวแบบนี้ก็ดีนะคะนุชว่า มันไม่ร้อนดี อ๋อแล้วก็ พี่สาวนุชถามถึง บ้าน สวรรค์บนดิน เดี๋ยวนุชให้ดูนะคะ อยู่ใกล้ๆกันเลยค่ะ แค่แผนกล้องมาก็เจอแล้ว แต่ว่าตอนนี้เจ้าของยังไม่มานะคะ เห็นไหม นี่นะคะก็คือ บ้านสวรรค์บนดิน ซึ่งตอนนี้ ยังไม่มีดอกไม้อะไรเลย โอ้ แต่นุชว่ามีนะเนี่ย เห็นอยู่นิดนึง เราเดินเข้าไปดูใกล้ๆกันเนาะ เดี๋ยวต้องค่อยๆลงเนินนี้ก่อน เดี๋ยวจะหัวทิ่มหัวตำไป อ้ารู้สึกว่าจะเป็น ดอกชนิดเดียวกับที่ เราดูกันเมื่อสักครู่นี้นะคะ นี่ ดู ใช่เลย เหมือนกันเด๊ะๆอ๋อแล้วก็มี ดอกไม้อื่นที่กำลังจะออกมาเป็นตุ่มๆสีม่วงๆ ดูวิวโดยรอบกันอีกครั้งไหมคะ โอเคนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเอาไว้ให้บ้านสวรรค์บนดินมีดอกไม้เยอะๆออกมาก่อน และเดี๋ยวนุชจะพามาดูอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เราก็ได้แต่รอให้ ดอกไม้เจริญเติบโต ขึ้นมาพ้นดินก่อนถึงจะได้ดูดอกไม้สวยๆอีก สำหรับคลิปนี้ก็ คงจะประมาณนี้นะคะ รับรองว่าเดี๋ยวคราวหน้านุชจะมีดอกไม้สวยๆมาให้ เพื่อนๆดูอีกอย่างแน่นอนเลยค่ะ เรามาจบกันที่ดอกไม้สวยๆที่เดิมนะคะ เจอกับนุชคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย เฮโด